ท่านผู้ชมครับ หลังคาส่วนด้านบนนี้ผมติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์ แต่พื้นที่ที่อยู่ใต้หลังคาผมเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสวน และผมกำลังจะกั้นห้องส่วนนี้นะครับ เพื่อให้ดูและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น โครงที่ตั้งเป็นเหล็กแป๊บโปร่งกาวไนท์ความหนา หนึ่งจุดสี่ มิลนะครับ ขนาดของแป๊บก็คือนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ ระยะของโครงด้านแนวตั้ง มีช่วงห่างแต่ละช่วงก็คือ หกสิบ เซนติเมตร ฝนกำลังตกหนักเลยครับ ผมจะมาดู วัสดุที่จะใช้ปรับปรุงบ้าน จะมาเช็คกับห้างที่อยู่ใกล้บ้านมากที่สุด นั่นก็คือไทยวัสดุสาขาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง คือจะมาดูที่นี่ก่อน และถ้าที่นี่แพงก็จะไปดูร้านอื่น เพราะว่าแถวละแวกนี้มันมีอยู่หลายร้านนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นที่ อยู่ใกล้บ้านที่สุดก่อนนะครับ อันนี้น้องครับ อันนี้ไม้จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับไม้จริงครับผม
อัน อันนี้คือไม้จริงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ มันเป็นไม้ระแนง ไม้จริง อันนี้ใช้ภายนอกได้ไหม
อ่าไม่ได้ครับลูกค้าถ้าเกิดจะเป็นภายนอกลูกค้าต้องใช้เป็นไม้เทียมครับ
อ๋อ ครับ ครับ คือใจจริงนี่อยากจะได้ อยากจะได้ไม้จริง มันสวยเบานะครับ แต่ว่าน้องเขาบอกว่าถ้าผมเอาไป กั้นห้องที่โดนฝนสาดเนี่ย เขาไม่แนะนำแบบนี้ เพราะว่า มันเป็นไม้บางประเภทมันเป็นการอัดกาวขึ้นมา และพอโดนน้ำเนี่ยอาจจะ ไม่แข็งแรงนะครับ ก็ต้องไปดูไม้เทียม
ใช่ครับ
ไม้เทียมตรงไหนพาพี่ไปดู
อยู่ด้านนี้เหมาะสำหรับงานภายนอกครับผม
อ๋อ
ครับ
พวกนี้คือไม้เทียมทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ทนแดดทนฝน
ทนครับ
ตากฝนได้
ตากฝนได้ครับ
แล้วก็มอดไม่กิน
ครับครับไม้บางใบครับ
หนา หนาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ความหนาอยู่ที่สิบเอ็ดมิลครับหน้ากว้างอยู่ที่แปดนิ้วครับ
ยาวเท่าไหร่ฮะ
ความยาวสามเมตรห้าเซนครับ
ก็แผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าแบบนี้ก็คือแผ่นขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ว่ามันดูเหมือนมีสองแผ่น
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ดูเหมือนมีสามแผ่น แต่จริงๆเราติดตั้งครั้งเดียวเราดูเป็นสามแผ่นเลย ได้สามแผ่นเลย แต่ถ้าต้องการหนากว่านี้ก็คือเป็นพวกนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ห้าสิบกว่าบาทเนี่ยเหมือนว่าอันนี้ จะลดราคา เพราะว่าตอนที่ผมเคยมาซื้อเนี่ย ยาวหนึ่งเมตร ไอ้นี่กว้างสิบเซน
สิบเซนครับ
แล้วก็หนาสิบหกไหม สิบห้าหรือสิบหก
สิบหกมิลครับ
สิบหกมิล ผมซื้อมันเกือบเกือบเจ็ดสิบบาท แสดงว่าตอนนี้มันโปรโมชั่นนะ ตกลงว่าเดี๋ยวผมจะเอาแบบนี้นะครับ เพราะว่าสวยดี มันเหมือนกับมีไม้แผ่นเล็กๆ สามแผ่น แต่จริงๆเราติดตั้งครั้งเดียว ถ้าเราซื้อแผ่นเล็กๆแบบนี้ก็มี ยาวเกินกว่าที่จะใส่รถผมก็เลยให้ทางไทยวัสดุไปส่งที่บ้านนะครับผมก็รอจ่ายตังค์ครับ ผมนั่งรอตรงนี้ท่านผู้ชมครับผมตัดสินใจซื้อไม้แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ปรับปรุงบ้านจากที่นี่ไปเลยนะครับเพราะว่าตรงกับช่วงโปรโมชั่นของไม้เทียมยี่ห้อนี้พอดีและยังตรงกับช่วงโปรโมชั่นใหญ่ประจำปีของไทยวัสดุที่ชื่อว่าไทยวัสดุ big sale ใช่เลยถูกจริงอีกด้วยครับถูกจริงทุกวันคืนส่วนต่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสินค้าครบ ห้าพัน บาทรับคูปองส่วนลด สามร้อย บาทแต่ยังได้อีกต่อหนึ่งก็คือเป็นยอดสะสมซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบริการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับบัตรที่ร่วมรายการนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้เฉพาะวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าท่านใดไม่สะดวกมาที่หน้าร้านนะครับก็สั่งซื้อทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันครับ ผมได้ของที่จะนำไปใช้ที่บ้านแล้วนะครับทั้ง แผ่นไม้เทียมแล้วก็ทั้งเหล็กนะครับ ก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปรอรับที่บ้านประมาณบ่ายสามโมงเขาจะไปส่งแต่ว่าช่วงนี้ระหว่างเดินออกประตูไปที่จอดรถก็ จะดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เหมือนว่าเขาจะจัดห้างใหม่ช่วงนี้ มาตรงนี้ก็มาผ่านเครื่องมือช่างพอดีนะครับเครื่องมือช่าง เป็นอะไรที่ โอ้เห็นแล้วมันบาดใจเห็นแล้วมันกระตุ้นความอยากได้นะครับถึงแม้ว่าผมเป็นเพียงแค่ ช่างสมัครเล่นหรือที่เรียกว่าช่าง DIY นะครับแต่ว่า มันอดไม่ได้ที่จะเลี้ยวที่จะแวะเข้าไปดู ที่นี่ก็มีกล่องเครื่องมือช่าง หลากหลายมีทั้งกล่องเหล็กกล่องพลาสติกแต่ผมกำลังจะหาสักใบหนึ่งที่เป็น ใบที่ไม่ใหญ่มาก คือมีใบใหญ่อยู่แล้วแต่มันหนัก อยากจะได้ใบเล็กๆนะครับ สี่ร้อยเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยห้าสิบแปดบาท
สี่ร้อยห้าสิบแปดโอเคผมเอานี่หนึ่งใบ เอาหนึ่งใบ บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อนะครับเพียงแค่เดินผ่านมาแต่ว่า ถ้ามันตรงกับสิ่งที่เราอยากซื้ออยู่แล้วแล้วลดราคา เราก็จะ ซื้อไปเลยนะครับโซนตรงส่วนนี้ก็คือเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ผมเห็นแล้วมีแอร์ลดราคาน่าสนใจมากนะครับ Haier เก้าพัน บี ที ยู อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็นับว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าราคามันถูกมากแต่ว่าเราต้องไปเสียค่าติดตั้งเองประมาณสัก สองพัน บาท
วัสดุไทย ต้องไทย
ตู้เย็นซัมซุงสองประตูขนาด เจ็ดจุดสาม คิว ราคา เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
แข็งแรงทนทานหรือแบบฉันเรียบง่ายแต่ได้อยู่ ข้อดีคือไม่เจ้าชู้คบดูได้เลย ข้อดีคือไม่เจ้าชู้ลองคบ
แผ่นไม้เทียมมีความยาวแผ่นละสามเมตร ผมเอามาซอยย่อยที่ความยาวหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งแผ่นเนี่ยผมจะตัดได้ความยาวหนึ่งเมตรสามแผ่นนะครับสามท่อน ตัดด้วยใบที่ใช้ตัดกระเบื้องนะครับ ใบตัดเป็นแบบนี้นะครับ กำลังที่จะไปติดตั้งเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา เพราะว่าสมาชิกในครอบครัวบอกว่าไม่อยากได้สีครีมละอยากได้เป็นสีโอ๊กเป็นสีไม้แบบเข้มๆผมก็เลยไปซื้อสีน้ำมัน มาทา ตามที่ ลูกก็ต้องการนะครับเขาอยากได้เป็นสีเข้มๆแต่พ่ออยากได้สีครีมแต่ไม่เป็นไรตามใจลูก เอาแผ่น ไม้เทียมสามแผ่นนะครับติดตั้งเข้าไปในช่วงหนึ่งช่องนี้ได้พอดี ช่องไฟบนล่างอย่างละหนึ่งเซนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งเนี่ย ผมจะเอา แผ่นไม้มากำหนดเป็นระยะ ความสูง แล้วก็เอาไม้เทียมวางบนแผ่นไม้นะครับ เดี๋ยวพอขันสกรูเสร็จเนี่ย ก็จะเอาแผ่นไม้ตัวนี้ออกก็จะได้ช่องไฟบนล่างที่เท่ากันนะครับก็คือประมาณหนึ่งเซน จากนั้นก็จะใช้สกรูปลายสว่าน แบบมีปีก แล้วก็แบบขุดขุดก็คือตรงนี้มันจะเป็นหยักๆอยู่นะครับตรงปลายด้านนี้ตรง ตรงหัว ฝั่งนี้นะครับ ก็ขันเข้าไปเลยโดยที่ส่วนปีกเนี่ยมันจะไปคว้านเนื้อของไม้เทียม แต่ว่าจะมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งนะครับไอ้ตัวปีกนี่แหละถ้าหากว่า โครงเหล็กของเราเป็นเหล็กบางนะครับนอกจากมันคว้าน ส่วนที่เป็นไม้เทียมแล้วมันยังคว้านส่วนที่เป็นเหล็กอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเหล็กบางเนี่ย บางทีผมจะใช้เป็นสกรูปลายสว่านธรรมดาแบบนี้นะครับคือแบบไม่มีปีก แต่ถ้าเป็นแบบที่ไม่มีปีกเนี่ยเราจะต้องใช้ดอกสว่านเจาะนำ ในส่วนที่เป็นไม้เทียมซะก่อนนะครับเพื่อที่จะ เวลาเราขันนะครับมันจะไม่ดูดไม้เทียมขึ้นมา เหล็กที่เป็นเหล็กขวางเนี่ยขนาดหนึ่งนิ้วผมติดให้เสมอด้านในมันจะมีเหลือเนื้อที่ฝั่งนี้อยู่ประมาณสิบเซนนะครับซึ่งเมื่อเราเอาไม้ มาติดตั้งนะครับมันจะเสมอกันพอดีนะครับส่วนนี้ แผ่นต่อมานะครับก็ให้เอาส่วนที่เป็นยื่นออกมานะครับไปทับกับ ส่วนนี้นะครับ เมื่อถอดแผ่นไม้ที่รองด้านล่างก็จะพบว่า มีช่องไฟนะครับ ห่างจากกรอบที่ด้านบนและด้านล่างเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ช่วงระยะห่างของพื้นที่ที่จะ กั้นส่วนหน้านี้มีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผมใช้ไม้มาเรียงกันเพื่อจะดู ช่องไฟนะครับว่าควรจะลงที่กี่แผ่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แผ่น ถ้า ใช้ไม้ สิบสาม แผ่นเนี่ยแล้วมีช่องไฟนิดหน่อยเนี่ยมันจะลงได้แต่ว่าถ้าสิบสี่แผ่นมันจะ มากเกินนะครับมันจะไม่มีช่องว่างไม่มีมันจะเบียดกัน ผมใช้ วิธีเดียวกันกับด้านผนังด้านข้างนะครับ โดยการเชื่อมเหล็กที่จะเป็นตัวยึดแผ่นไม้เนี่ยให้ลึกลงไป ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับเมื่อเอาแผ่นไม้มา วาง มันจะทำให้ผิวนี้เสมอกับส่วนที่เป็นกรอบด้านนอกเหล็กที่เป็นตัวสำหรับเจาะยึดนั้นเป็นขนาดหนึ่งนิ้ว หนึ่งจุดสี่ มิลเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากผมกำหนดให้มีช่องแก็บหรือว่าเป็นช่องไฟระหว่างข้างบนกับข้างล่างประมาณหนึ่งเซนผมกำหนดช่องไฟให้เท่ากันแต่ละแผ่นโดยการเอาไม้กว้างประมาณแปด มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มาสอดเอาไว้ตรงนี้ ผมจะใช้วิธีเจาะนำเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าใช้เป็น สกรูปลายสว่านปีกผีเสื้อเนี่ยตรงปีกผีเสื้อบางทีมันไปคว้าน เนื้อเหล็กทะลุด้านในนะครับทำให้สกรูยึดไม่อยู่เจาะนำไปก่อน ให้ทะลุแผ่นไม้นะครับ แล้วก็ตามด้วย สกรูปลายสว่าน ผมตื่นเช้ามาจริงๆก็ไม่เช้าเท่าไหร่แล้วประมาณสักหกโมงครึ่ง ตื่นมาชื่นชมผลงาน DIY ของตัวเองคือเดิมทีนั้นตั้งใจว่าจะกั้นเป็นผนังแต่ว่าผมได้กั้นไปแล้วซีกหนึ่งก็คือฝั่งโน้นที่ติดแผ่นโพลีแบบใส ด้านบนช่วงล่างก็เป็นผนังแบบเดียวกันก็พบว่ามันทึบ แล้วทำให้อึดอัด เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ที่ตรงนี้ เก็บแค่อุปกรณ์ที่ใช้ในงานการเกษตรทำสวนอีกต่อไปพอมันสะอาดขึ้นดูโล่งขึ้นผมก็เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์และบางทีผมก็ไปเชื่อมเหล็กไปตัดไม้และผมต้องการให้มันอากาศถ่ายเทนะครับมีความโปร่งเวลาใครมาหน้าบ้านก็จะได้มองเห็นด้วยนะครับแต่ถ้า ฝนสาดสาดหนักสาดไปโดนเครื่องมือที่อยู่ภายในผมก็คงจะต้องกั้นเป็นกันสาดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกแบบว่าจะเป็นรั้วระแนงจะเป็นไม้ระแนงกันสาดแบบไหนนะครับเอาไว้ค่อยทำเฟสสองอีกทีหนึ่ง ส่วนประตูก็ยังไม่ได้ ตกผลึกว่าจะเอาแบบไหนเพราะว่าเดิมทีนั้นผมต้องการประตูที่เป็น ล้อเลื่อนเพราะว่ามันทำง่ายแต่ว่า เวลาผมเอารถมอเตอร์ไซค์เอารถจักรยานเข้าไปจอดข้างในมันก็ต้องสะดุดไอ้รางเลื่อนข้างล่าง ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบ บานสวิงหรือว่าแขวนจากด้านบนนะครับเอาไว้ เมื่อคิดได้ว่าจะเอาแบบไหนเนี่ยค่อยมาทำคลิปเรื่องประตูอีกทีหนึ่งนะครับสรุปค่าใช้จ่ายที่ใช้ในงานนี้ก็คือ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม้รั้วหนาสิบห้ามิลความกว้าง สิบเซนความยาวหนึ่งเมตรนะครับผมใช้ไปทั้งหมดยี่สิบหกแผ่นไม้ฝาเป็นไม้แบบบางใบนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับความหนาสิบมิลความกว้างยี่สิบเซนความยาวสามเมตรผมใช้ทั้งหมดสิบสี่แผ่นเหล็กแป๊บโปร่งกัลวาไนซ์ที่ทำเป็นเสานะครับซึ่ง มีขนาดอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่งหนา หนึ่งจุดสี่ มิลจะเอาบางกว่านี้ก็ได้แต่ว่าถ้าบางแล้วผมจะเชื่อมทะลุก็เลยเอาหนาหน่อยนะครับความยาวเส้นละหกเมตรราคาเส้นละสาม ร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ทั้งหมด ห้า เส้นนะครับ ส่วนที่เป็นเสา ส่วนที่เป็นโครงที่ใช้สำหรับยึดแผ่นไม้เทียม เป็นแป๊บโปร่งขนาด หนึ่ง นิ้วคูณ หนึ่ง นิ้ว หนา หนึ่งจุดสี่ มิล ความยาวเส้นละ หก เมตรนะครับ เส้นละ สองร้อยห้าสิบห้า บาท ผมใช้ไปทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ แล้วก็ยังมีเบ็ดเตล็ดอีกประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ เช่น สีแปรงทาสีถุงมือสกรูเป็นต้นนะครับ สำหรับคนอื่นก็อาจจะมองว่ามันก็เป็นธรรมดาธรรมดาสำหรับผมมันเป็นโปรเจกต์ DIY ที่น่าชื่นชมอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม SomchaiDIY ให้ครบทุกช่องทางนะครับ